ท่ารำกระบี่ท่ารำที่ห้าท่าจ้วงหน้าหลังใช้การเดินแบบเดินตรงเริ่มต้นจากท่าคุมรำควงกระบี่ทัดหู ก้าวเท้าซ้าย ชิด ยก วางเท้าซ้ายจ้วงกระบี่ ก้าวเท้าขวา ชิด ยกรำข้างวางเท้าขวา พลิกตัวกลับหลังหันทางซ้ายกระบี่ทัดหู ยกเท้าซ้ายขึ้น วางข้างหลังพร้อมกับจ้วงกระบี่ ยกเท้าขวาขึ้นรำข้าง วางเท้าขวาลง พลิกตัวกลับหลังหัน ชิด ยกวางเท้าซ้ายจ้วงกระบี่ ก้าวเท้าขวา ชิดยกรำข้าง คุมรำ ท่ารำที่ห้าท่าจ้วงหน้าหลัง ครูถ่ายด้านหน้าให้ชมแล้วแต่มันอาจจะไม่เห็นชัด เพราะว่า มันเป็นข้างหน้าข้างหลังเดินตรงดีทีนี้ครูจะรำ แบบเฉียงยืนเฉียงเพื่อจะได้ให้เห็นด้านข้างนะคะ เดี๋ยวครูเริ่มให้ดูใหม่นะคะ เริ่มจากท่าคุมรำทีนี้ครูหันหน้าตรงไปทางนี้นะคะ เริ่มจาก ควงกระบี่ทัดหูก้าวเท้าซ้าย ชิดยก วางเท้าซ้ายจ้วงกระบี่ก้าวเท้าขวา ชิด ยกรำข้าง วางเท้าขวา พลิกตัว กระบี่ทัดหู ยกเท้าซ้ายขึ้นวางข้างหลังพร้อมกับจ้วงกระบี่ ยกเท้าขวาขึ้นรำข้าง วางเท้าขวาลงพลิกตัวกระบี่ทัดหู ชิดยกวางเท้าซ้ายจ้วงกระบี่ก้าวเท้าขวา ชิดยกรำข้าง คุมรำ